วิ่ง วิ่งแล้ววิ่ง
ฉันรู้แล้วฉันก็วิ่งอยู่นี่ไง
วิ่งให้เร็วกว่านี้เข้าไปแอบตรงด้านนั้น
มันเห็นเราไหมอะ
ฉันไม่รู้อะ อย่าส่งเสียงดังนะ พวกมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เห็นเห็นหรือเปล่ามันเห็นแล้ว
อยู่ไหนกัน ออกมาได้แล้ว
มันเหมือนจะไม่เห็นเราแล้ว
ออกมาได้แล้ว ฉันหิว ถ้านายหิว มากินเหยื่อของฉันก่อนไหมเพื่อน ฉันไปคาบเหยื่อมาตรงนั้นอ่าไหนอะ นี่ไงเพื่อน เหยื่ออันโอชะ อร่อย ฉันชอบ มนุษย์ที่อยู่ที่นี่ มันกรอบดี แล้วนายล่ะ จะได้กินไหมวันนี้ หรือต้องให้ฉันคายออกมาแบ่งให้นายก่อนเพื่อน
พวกเธอทั้งหมด ไม่มีน้ำยาเลย ดูฉันสิ ฉันจับได้อีกหนึ่งตัวแล้ว
ไม่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แย่แล้วทำไมอยู่ดีๆฉันก็รู้สึกเหมือนตัวเองลอยได้
โอ้ไม่นะเธอโดนพลังจิตดูดไปแล้ว
ปล่อยปล่อยฉัน
ฉันจะไม่ยอมให้พวกมันรังแกพวกเราอีกต่อไป อยู่เดี๋ยวนี้นะ เจ้าพุงขาว
ฉันไม่ได้ชื่อพุงขาวนะฟี่
ฉันจะไม่ยอม
เออเธอยังไม่ตุยเหรอ
ใช่ <laughs> นี่แน่จะพูดบ้าบอกแล้วอย่าทำให้ฉันโมโห
เธอปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ฉันปลอดภัยขอบคุณนะที่นายพยายามจะช่วยฉันอะ
เออไม่ไม่ เอ้ยอะไรกันเนี่ย
อะโอเคฉันยังปลอดภัยแถมมีลูกติดด้วยหนึ่งคน